สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Pop It นะคะ อันนี้เราถ่ายตอนกลางดึกเนาะ ตอนกลางดึก ไม่รู้เห็นคลิปนี้กันกี่โมง ตอนดึกอาจจะว่าได้ ตอนเช้าอาจจะว่าได้ อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ ที่ Google ปั๊บปั๊ม แข่งกันป้า คนที่มี Pop It อ่ะ ที่จริงเราสั่ง Pop It ไปอีกอันนึงแต่ยังไม่มาส่งนะคะ ก็รอวันที่มันมาส่ง เป็น Pop It สีชมพูฟ้าอันที่มันส่งอันที่จริงนั่นแหละ
ประเทศไทยเรา สามารถที่จะไป
อันนี้ก็จะเป็น Pop It
ระดับโลกได้ต้องถือว่า
อันนี้เป็น Pop It สีเหลือง
ปักหลักธงของเราในนานาชาติทีเดียวนะครับ
ฟิน มาก
โดยเฉพาะในช่วงจังหวะนี้ด้วย
งั้นแข่งกันปะล่าแข่งกันปะล่า มีคำท้าทายมาท้า
แล้วเนี่ยประเทศไทยเรา
ฮาบชะ
หนึ่งในประเทศแนวหน้าใน
เดี๋ยวแข่งจิ้ม Pop It กับเราปะล่า น่าจริงอ่ะ
เช่นกรณีของ GC
จิ้ม Pop It
ซื้อกิจการ
คนที่ไม่มี Pop It ก็ไม่เป็นไรนะคะเก็บตังค์ซื้อได้
ซึ่งเป็น
หรือถ้าไม่อยากซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ
เรซิน
โอ้โหโห
ต้องถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับโดยเฉพาะในแวดวงเคมี
จิ้ม จิ้ม
แวดวงอุตสาหกรรม
แข่งกับเราปะล่ะ
ที่ผลิต
เดี๋ยวเราจะมาจิ้ม Pop It
เรียกว่า coating resin
อันนี้แล้วกันสีรุ้ง
บริษัท
แข่งกับเรา ถ้าเรานับ3 2 1ให้เวลาแค่10วิเท่านั้น กับจิ้มอันนี้นะคะ ให้แค่10วินะ10วิ10วิ
สามารถทำได้เช่นนี้
เริ่มนับเลยนะ1 2 3 2 3 4 5 6
จันทรแจ้งมา
7 8 9 10แพ้ค่ะ
และก็น่าที่จะ
เหลือ
เรียนว่า ถ้าหากเราทำงาน
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้แพ้ไปแล้วนี่
ต้องถือว่า
อันนี้แพ้ไปแล้ว
ศักยภาพระดับโลก
อันนี้แพ้ไปแล้วนะคะ
ครับ
แพ้ไปแล้ว แพ้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ
คุยเรื่องออนเน็ก
เดี๋ยวเรามาแข่งกันต่ออันนี้รูบนเหลือ ก็ลดให้เหลือ9วินะฮะสำหรับคนอื่นก็10วินะคะ1 2 3
ยุทธศาสตร์อย่างไรครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้แพ้แล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้แล้วกัน น้องอันนี้ 1 2 3 4ไม่เป็นไรจิ้มต่อ ตอนนี้เธอยังไม่แข่งนะคะ ปุ๊บ
เข้มข้นนะครับ
ปั๊บ
ครับเรื่องฉีดวัคซีนนะครับเราวางแผนสำหรับพนักงานของเราทั้งหมดยังไง
หันหลัง
ครับก็ทยอยฉีดนะครับมีจากหลายๆแหล่งอย่างเช่นจากหมอพร้อมใช่ไหมฮะจากประกันสังคมนะครับจาก
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7
โรงพยาบาลในอย่างนิคมอุตสาหกรรมก็มีคน
8 9 10 ไม่ทันอีกแล้วเหรอต้อง เท่านี้ มันความอัศจรรย์ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้าๆนี้นะคะอันนี้ เราก็แพ้ไปตามเคย จิ้มต่อ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ยไม่ทันแล้ว ขาดอีก2บล็อกเอาใหม่1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค วันนี้ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ลาเพียงเท่านี้นะ ลาเพียงเท่านี้ นะคะ ขอลาเพียงเท่านี้จริงๆ
ดิวขอนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคให้ผู้ป่วยโควิด -19 คนไทยต้องช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ถ้าใครอยากให้ทำต่อเม้นมาเลย ฝาก Subscribe ติดตาม กดจ้ะ กดไลค์ให้ด้วยติดตามนะติดตาม บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย